กราบ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบครุและจิตอาสาทุกๆท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี จิตอาสา หมู่มิตรดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้มาส่งการบ้านเรื่องตั้งอริยศีล การแบ่งปันด้วยใจบริสุทธิ์ แล้วก็การใช้ยา เก้า เม็ดค่ะ ได้มีการตั้งอริยศีล เลิกดื่มกาแฟมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ว่าเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย มีแพ้กิเลส ก็คือว่าไป ดื่มกาแฟไปหนึ่งแก้ว ก็เลยจะมาสารภาพผิดกับหมู่มิตรค่ะ พอดื่มไปปุ๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดอาการผื่น ผื่นคัน ที่ ที่ตัว ตรง ตรงแขนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เอ่อ ได้ใช้ยา ได้ใช้น้ำสมุนไพรในตัวเนี่ย ก็คือ เอ่อ ทา ทาลงไปค่ะ ก็ ก็ ก็หาย หาย หายดี ก็มีการแบ่งปัน ด้วยใจบริสุทธิ์วันอาทิตย์ที่ห้า มีนาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็คือว่ามีการแจก ข้าว ข้าว ข้าวหุง แล้วก็ใบ ใบชะพู ใบชายา แล้วก็มีต้นชายาที่เพาะไว้ แล้วก็เสื้อผ้ามือสอง ให้ ให้คนที่ อยู่แถวบ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มี ตอนนี้มีอาการเจ็บป่วยก็คือว่ามีอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ก็เลยได้ใช้ ก็มีการ ดื่มน้ำสมุนไพร สกัดใบย่านางกับใบเตยนะคะ แล้วก็ใช้ ขมิ้นชันที่เป็นเม็ดเนี่ย ดื่ม เอ่อ กินวันละ กินวันละสองเม็ดเช้ากลางวันเย็น ประมาณหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็ใช้น้ำปัสสาวะ น้ำสมุนไพรในตัวเองเนี่ยค่ะ เอ่อ ล้างตรงบริเวณ อวัยวะเพศนะคะ ก็ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นนะคะ ขอ แล้วก็ เอ่อ ใช้ ที่ผิดตั้งอริยศีลที่ผิดไปเนี่ย ก็คือว่าใช้ เอ่อ บททบทวนธรรมข้อ เก้าสิบห้า นะคะ การไม่ยอมรับผิด ไม่สารภาพผิดจะเพิ่มฤทธิ์วิบากร้าย แต่การยอมรับผิด การสารภาพผิด จะลดฤทธิ์วิบากร้าย และเพิ่มฤทธิ์วิบากดี สาธุค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ อนุโมทนาค่ะ อ่ะ อ่ะขอบคุณได้ดื่ม
ค่ะ
ได้ดื่มน้ำสมุนไพรในตัวด้วยไหมคะ รักษากระเพาะปัสสาวะอักเสบไหมคะ
ดื่ม ดื่มด้วยค่ะ ดื่มด้วยค่ะ ทั้งดื่มแล้วก็ใช้
อืม
ใช้ล้างด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช้ทั้งสองอย่าง
เพราะว่าเขา เขาจะมีฤทธิ์ในการที่จะรักษาเรื่องของโรคเกี่ยวกับระบบปัสสาวะได้ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าแต่ก่อนเคยเมื่อสักสิบ
ค่ะ
สิบ สิบปีที่แล้วก็เคยเป็น แต่ว่าแต่ก่อนเราไปรักษาหมอแผนปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเรามาเรียนรู้เอ่อของแพทย์วิถีธรรมเนี่ย เราก็ลองมาใช้วิธีการรักษาอันนี้ ก็ที่ใช้ขมิ้นชัน เพราะว่าขมิ้นชันมันจะช่วยเรื่องการรักษาการอักเสบได้ดีด้วยค่ะ ก็เลยเอามาควบคู่กันด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ก็ถือว่าพึ่งตนเองได้แล้วนะคะ อาการดีขึ้นแล้วค่ะ
อาการดีขึ้น
ค่ะ
อาการดีขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ เอามาประเด็น ประเด็นเนี่ย ดื่มกาแฟนะคะ พอเราไป อ่า หลังจากที่เราก็ว่าเรา เราเลิกได้แล้ว แล้วเรากลับไปดื่มเนี่ย อ่า มันยังรสชาติดีเหมือนเดิมไหมคะ
รส รสชาติมัน มันเฉยๆ <laughs> แต่แต่ตอนนั้น
มันเฉยๆมันเปลี่ยนไปจากเดิมไหม ความรู้สึกที่อร่อยของเรากับอดีตกับปัจจุบันมันเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน ก็คือว่ามันไม่มี ไม่ได้ติดรส เรื่องรสอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ติด
อ่า แล้ว แล้วแล้วติดตรงไหนคะ
แล้ว
ถึงกลับไปดื่ม
มันเหมือนแบบพอดีหลานอ่ะเขาซื้อกาแฟเข้ามา เข้ามาใน เข้ามาใน ในร้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเหมือนกิเลส
ค่ะ
กิเลสในตัวเรามันอยากอะไรเงี้ย
มันอยาก มันคาดหวังอะไรคะ ตอนนั้นคิดว่ากิเลสคาดหวังจะเอารสอะไรจากนั้น จะเอารสหรือว่าจะเอาความอุ่นคะ หรือว่ายังไง เออ เย็นหรือ เย็นหรือร้อนคะ
เออ
กาแฟเย็นหรือร้อน
ก กาแฟร้อน กาแฟร้อน
อ๋อกาแฟร้อนค่ะ
กาแฟร้อนก็คือแค่ใส่ ก็มีกาแฟแล้วก็มีแค่น้ำผึ้งนิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ว่าจะกินให้รสอร่อย
ค่ะ
อร่อย
อืม ค่ะ
ก็เลยแพ้ แพ้กิเลส <chuckles>
อ๋อ แพ้กิเลสแบบว่ามันมาเร็วเลยใช่ไหมคะ ไม่มีเวลาไตร่ตรองหรือเปล่าคะ ได้ ได้คิดไหมหมายถึงว่าได้
เอ่อ
ได้มีรู้ว่า โอ้ มีความอยากเกิดขึ้น แล้วได้ต่อสู้อะไรไหมคะ ตอนนั้น
ก็ต่อสู้ ต่อสู้ก็คือ ก็ต่อสู้เหมือนกันว่า เออ จะไม่ จะไม่ทาน จะไม่ทาน เพราะเราได้ตั้ง ตั้งอริยศีลไว้แล้วนะว่าเราเลิกกาแฟแล้วนะ อะไรเงี้ย เราจะไม่กินแล้วนะ อะไรเงี้ย แต่ว่า
อืม
มัน มันก็แพ้ <chuckles>
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วยินดีได้ไหมคะ จากการที่แพ้น่ะ มันยินดีหรือมันทุกข์ หาความยินดีได้ไหมคะ จากการแพ้
ก็ยินดีได้ เพราะว่าเราก็ยอมรับเหมือนกับว่า เออเรา
อืม
เนี่ยก็คือพอเรากินไปปุ๊บ มันก็มีผื่นแพ้ อะไรเงี้ย ก็คือมันก็เตือนเราแล้วนะว่าเนี่ย
อืม
<chuckles> เราได้ทำ
อืม
ได้ทำผิดที่เราตั้งอริยศีลไว้นะคะ อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรนะคะ ไม่ได้ทุกข์ใจนะคะ
ไม่ไม่ไม่ทุกข์ใจไม่ทุกข์ใจ ก็คือได้ยอยอมรับ
เห็นความเห็นความเป็นคนดีของตัวเองไหมคะ
ก็เห็นค่ะ เห็นค่ะ <chuckles>
เห็นว่ายังไงเอ่ย
ก็ ก็ยอมรับค่ะ ยอมรับว่า <chuckles> ผิด อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ เรามี เรามีคำพูดกันไงคะ ที่บอกว่า อ๋อ ถ้าเรารับสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปนะ แล้วร่างกายเราเขาเตือนมาใช่ไหม หรือมีเหตุการณ์เตือนมาน่ะนะคะ
ค่ะ
อ่าแสดงว่าเราเริ่มเป็นคนดีแล้วแหละ
ค่ะ
<chuckles> เพราะคนดีเนี่ยเวลาเกิดทำไม่ดีนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ทำชั่วนี้จะไม่ ไม่เห็นผลช้านะคะ จะเห็นผลเร็ว เหมือนอากอบกุลเนี่ย อ๋อ ดื่มไปปุ๊บเนี่ย รู้เลยว่าร่างกายเขาไม่เอานะคะ เขาส่งสัญญาณมาบอกเขา นี่เขาทำหน้าที่เขาได้เร็วนะคะ เรายินดี เราต้องยินดีกับเขาเลยขอบคุณที่เขาส่งสัญญาณมาบอกเราอย่างเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้ไม่ ไม่พลาดนานนะคะ เพราะเขาไม่เอาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเนี่ยเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดี
ค่ะ
เราก็ยินดี ยินดีกับสิ่งที่ เออ เราได้ ได้พลาดนั่นแหละ ความพลาดเราสามารถที่จะหาความยินดีได้เหมือนกัน เพราะเราจะได้ตัวอย่างว่าเราจะไม่ทำแบบนี้อีก ครั้งต่อไปเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
ถ้าถ้าความอยากมันมาคิดว่ามันต้องชะลอได้นานกว่าเดิมแน่ๆเลยค่ะ หรือว่าอาจจะ
ใช่ค่ะใช่
อาจจะไม่แพ้เลยก็ได้นะคะ อ่า เราก็
ค่ะ
ต้องรอดูเหตุการณ์ครั้งต่อไปนะคะ ว่าเขาจะมีเหลี่ยมไหนมาทำให้เรา เราเผลอไผลแพ้เข้าไปนะคะ แต่ถ้าแพ้เราก็เก็บมาเป็นประสบการณ์ของการแพ้ได้ว่า เอ๊ะ เหลี่ยมนี้นะมา แล้วเราแพ้เลย เราอาจจะไตร่ตรองไม่นาน เอาแต่ร่างกายเราเขาก็บอกนะเขาก็ช่วยเราในระดับหนึ่งให้เรารู้ว่าเราจะได้จำไว้ว่าถ้ากินครั้งต่อไปมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละแล้วเรายังจะยังจะมีความสุขอยู่อีกหรือกับการลิ้มรสเขานิดนึงนะคะ และอาจจะไม่ใช่รสดีแล้วด้วยตอนนี้แต่ว่าต้องมา
ใช่ใช่
ต้องมารับผลนะคะที่อ่ามันจะเกิดขึ้นผลสืบเนื่องนะมันจะร้ายแรงกว่าค่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่ยินดีกับอ่า กับอากอบกุลค่ะที่ได้ประสบการณ์ที่ดีนะคะครั้งนี้ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
ค่ะเชิญดรผุษดีค่ะ
ยินดีกับอากอบกุลนะคะ ที่ชั่วแต่ไม่ช้าค่ะ
<laughs>
<chuckles> ใช่ใช่
<laughs> แต่สิ่งหนึ่งค่ะ สิงเคยมีคือตัวเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยติดเรื่องอาหารการกินเท่าไหร่ คือวิถีชีวิตโดยส่วนใหญ่อ่ะนอนกับเล่นเกมค่ะ อาหารการกินไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเรื่องที่ใหญ่ แต่พอมาตั้งลดละเลิกสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพอเผลอไปกินเนี่ย ตอนที่เราคิดเนี่ยเราก็จะคิดวนเกี่ยวกับเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงของอาหารที่เรากินใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายสิ่งที่เห็นเจอเนี่ย คือเห็นกลัวพลาดของดีค่ะ คือแล้วก็แบบว่ากลัวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กลัวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องภาษาที่เขาใช้กันนะคะโอ้ยมันมีของใหม่มาวางปุ๊บโอ้ยชิมนิดนึงเราจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง เราจะได้รู้ว่ามันดีไม่ดียังไงเนี่ยค่ะไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่แบบโอ้พอจับได้นะ มันช่วยเราได้เยอะมากเลยอะคือเรามีอารมณ์แบบนักช้อปปิ้งตลอดเวลากลัวพลาดของดี
ก็คือเหลี่ยมกิเลสหนึ่งนะคะเหลี่ยมหนึ่งนะที่เขาจะมาพาเราไปเนี่ยซึ่งแต่ละคนก็จะมีไม่เหมือนกันนะคะการเอามาแบ่งปันทำให้เราได้เห็นเหลี่ยมมุมของกิเลสเนี่ยเหลี่ยมพลาดของดีก็มีด้วยกลัวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อืม ใช่
<laughs> ก็เลยต้องไปพิสูจน์รับเอ่อพิสูจน์ยืนยันนะคะ
เราไปชิมนิดนึงเพื่อจะได้รู้อ๋อมันเป็นยังไงทั้งที่จริงอ่ะตอนชิมแล้วก็ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละแต่แต่มันจะเล่าได้ไงคะแต่แล้วตอนหลังเนี่ยก็คืออ๋อมันไม่คุ้มเลยนะในการที่เราจะรู้ไอ้เรื่องเนี้ยแล้วก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเราต้องไปเสียเวลาล้างพิษหรือทำอะไรต่างๆค่ะแต่พอคือถ้าเราหาเหลี่ยมของเราเจอเนี่ยมันจะช่วยให้เราตอบแล้วก็หยุดมันได้ค่ะ
อ่า อ่าค่ะ
ถ้าเราหาเหลี่ยมมันไม่เจอมันจะหยุดไม่ได้ค่ะ เออก็จะมาในรูปรอยอื่นๆนะคะ
<laughs>
แต่ละคนก็ต้องไปหาเหลี่ยมตัวเองให้เจอค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญกับอากอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับมาที่อาอัญชลีค่ะ
ค่ะ